สำหรับตัวแป้งเองในฐานะที่เคยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยมาเนี่ยก็ทราบมาเสมอว่า คนไทยแล้วก็ทุกคนพวกเราทุกคนเนี่ยคาดหวังกับทีมชาติเกือบทุกชุด แล้วก็หลาย ๆ ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้ก็ขอโฟกัสเรื่อง แมตช์พรุ่งนี้ซึ่งเป็นแมตช์สำคัญที่เราจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์แน่นอนเป็นแมตช์ที่ยากแน่นอนเพราะเราต้องยิงให้ได้ถึง 3 ประตูนะคะแล้วก็เนื่องจากเราไม่สามารถเก็บ 3 แต้มได้ตอนที่ไปเยือนจีนขณะเดียวกันแล้วก็ยังต้องลุ้นให้ จีน ไม่ชนะเกาหลีหรือต้องลุ้นให้จีนแพ้เกาหลีอีกนะคะซึ่ง ในหน้าที่ของเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดต้องยิงให้ได้ 3 ประตูขึ้นไปนะคะซึ่งเมื่อวานก็ได้ไปเยี่ยมน้องๆที่ค่ายที่แคมป์นะคะก็ทุกคนก็คาดหวังนะคะว่าอยากจะไปต่อรอบ 3 ซึ่งแน่นอนถ้าไปถึงรอบ 3 เนี่ยน่าจะมี big surprise อีกอะไรตามใหม่มากมาย จู๊ดเบลล์ตอนนี้อยู่เมืองไทยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จู๊ดเบลล์กับ มิเกลซันก็ติด